ก็กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับวิเคราะห์ก่อนเกมวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้มากับพาดหัวที่ว่าเอาคือเอาไม่เอาแมตช์นี้ก็ไม่รู้จะเอาแมตช์ไหนนะครับ ก็ถ้าส่วนตัวก็มองว่าทั้ง 2 ทีมที่ผมเลือกทั้ง 2 คู่ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะ ทีมที่ผมเลือกมานะ ไม่สามารถเอาชนะในวันนี้ได้ก็บอกได้เลยว่าตัวเองอาจจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ อาจจะต้องไปเก็บในบอลถ้วยในลีกของตัวเองนะครับ ก็มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ก็มาดู 2 ทีมที่ผมเลือกกันก่อนเลย ก็เป็นทีมระหว่างในส่วนของทีมแรกนะครับ เป็น ลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ กลาสโกเรนเจอร์นะครับแฮนดิแคป2ลูก อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับแฮนดิแคปตอนนี้อยู่ที่ ปปนะ ก็มองว่าอย่างเงี้ยมันเป็นบอลงูกินหางไปแล้วนะครับ อย่างลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังในสายดีกว่าเนาะมาคู่แรกกันก่อนเลยลิเวอร์พูลกลาสโกเรนเจอร์หูแมตช์แรกต้องย้อนไปในปี 2011 เลยครับ ใน ช่วงนั้น ผมคิดว่าแรนเจอร์ฟอร์มฮอตนะ ชนะไป 1-0 แฮนดิแคปมีโอกาสไหลไปนะครับ ไหลไป 2 ลูก ควบ 2 ลูกครึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันตอนท้ายแล้วกันคู่นี้นะ มาดูสกอร์ก่อนเลย ผมจะวิเคราะห์แค่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ 2 ทีมนาโป ก็แมตช์แรกก็บุกไปแพ้นาโปลีนะครับ แมตช์ที่ 2 ก็บุกไปเล่นในบ้าน ชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 2-1 แต่ดูสถิติตามแฮนดิแคปของลิเวอร์พูลแล้วนะ คือไม่ชนะ แม้แต่ครั้งชนะแค่ครั้งเดียวนะ แมตช์ที่ไปถล่มบอร์นมัธ 9-0 แค่ครั้งเดียวจริงๆ ยังหายากที่ลิเวอร์พูลจะชนะนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นเสมอแฮนดิแคป กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะก็แค่นั้นนะ ยังไม่มี คือ ถ้าผมจะบอกว่าถ้าฤดูกาลเนี้ยถ้าตามลิเวอร์พูลอะ ตายซะส่วนใหญ่นะ แต่มาดูในส่วนของกลาสโกเรนเจอร์กันบ้างกลาสโกเรนเจอร์ก็เป็นยังไง กลาสโกเรนเจอร์ก็แมตช์แรกบุกไปแพ้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 4-0 แมตช์ที่ 2 ก็เล่นในบ้านแพ้นาโปลี 3-0 แล้วโดนใบแดงอีกนะ คือฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมว่า กลาสโกเรนเจอร์ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ได้แล้วคือมันหมดโอกาสแล้วยังยิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนี่มันน่าสนใจนะครับ แต่ในลีกของพวกเขาก็ยังฟอร์มดีนะ ถ้า เทียบในแฮนดิแคปอ่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่เขาแบบแพ้รัวๆแล้วกลับมากินนัดสุดท้ายอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันบ้างนะทำไมผมถึงบอกเอาคือเอาไม่เอาไม่คืออย่างนี้ คือตอนนี้ในกรุ๊ป A มันประกอบด้วยนาโปลีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลิเวอร์พูลแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์นะ แต่เป็นกลาสโกเรนเจอร์ทีมเดียวนะที่แพ้ไป 2 นัด ผมว่าเขาปล่อยแล้วเขาไม่เอาละ แต่อย่างนี้ลิเวอร์พูลมันต้องมาวัดกับในส่วนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาก่อน 1 นัด เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ลิเวอร์พูลต้องเก็บ ชัยชนะกับกลาสโกเรนเจอร์ให้ได้ แล้วก็แมตช์ต่อไปลิเวอร์พูลก็ไปเก็บชัยชนะกับอาแจ็กเพื่อจะเป็นเข้าที่ 2 ผมว่าตอนนี้นาโปลีลอยลำละชนะทั้งลิเวอร์พูลทั้งอาแจ็กถ้าไปเจอกลาสโกนี่ขนมเลยครับ อันนี้ครับก็เป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าเอาคือเอาไม่เอาแมตช์นี้ก็ไม่รู้จะเอาแมตช์ไหนแล้วนะครับ ก็มาดูในส่วนของผู้เล่นในส่วนของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะครับลิเวอร์พูลมาในแผน 4-3-3 ก็มีอเดสัน ทิมิคราส ฟันไดมาติป แล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ แต่ว่า กองหลังผมคิดว่าเป็นชุดนี้นะ ส่วนกองกลางผมคิดว่าเป็นเตียโก้ฟามินโยแล้วก็เป็นเอเรียสนะ ก็มีโอกาสเป็นชุดนี้นะ แต่กองหน้าผมคิดว่าจะเป็นดีอาร์ตแล้วก็เป็นนูนเยสแล้วก็เป็นซาร่านะครับ มีโอกาสจะเป็น นูนเยสเพราะว่านูนเยสอ่ะในลีกยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับ ผมมองแบบนี้นะ ฟอร์มลิเวอร์พูลค่อนข้างดีในส่วนของทีมิคลาสนะ แล้วก็เป็นในส่วนของ มาติปแล้วก็ดีอาร์ในส่วนของบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาดูนักเตะบาดเจ็บของลิเวอร์พูลก็มีโคนเต้ มีแรมซี่โรบินสัน แล้วก็มีเคต้าแล้วก็ออกลิกเชมเบอร์เรนที่เจ็บมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลผมว่าวันนี้ไม่มีผลตัวสำรองค่อนข้างมีครบเครื่องไม่ว่าจะเป็น มิลเนอร์แล้วก็เป็นเฮนดิสันหรือว่าเป็นลาฟินยาขออภัยครับ ประมาณผมจำชื่อไม่ได้ประมาณตัวนั้นแหละครับ ในส่วนของเรนเจอร์ก็มาในแผน 4-2-3-1 คือเรนเจอร์ตอนนี้ใช้เป็นโกแม็กจีก็อะไรเนี่ยครับประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้อายุเยอะมาก ผมว่าเป็นโกมือสองนะ อายุไปถึง 40 แล้วอ่ะ เอามาลง ในยูฟ่าผมว่าเขาคงไม่หวังจริงๆแล้วเอาโกสำรองเล่นในแมตช์นี้ ก็ back four ก็จะประกอบด้วยทาเบเนียนะครับ โกซอน แล้วก็เดวิส แล้วก็พาริซิก ส่วนกลางรับก็จะเป็น แจ็ค แล้วก็เป็นลามสเตอร์ลัมโอ้ชื่ออ่านยากจริงๆนะครับ แล้วก็3เกมลุกจะเป็น เชลแมน เดวิส แล้วก็เคดนะครับ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นโคแลก ซึ่งกองโคแลกเนี่ยผมมองว่าเล่นในลีกค่อนข้างดีเลยนะ ขอไปดูสถิติโคแลกเหมือนลงไป 8 ยิงไป 8 อ่ะ โอ้เล่นในลีกโหดมากอ่ะผมบอกเลย แต่ว่ามาเล่นในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ ยังไม่สามารถจบสกอร์ได้ คือมาลองมาดู ผู้รักษาประตูตรงนี้ครับ ประตูของลิเวอร์พูลยิงไป3แอสซิสต์3แต่ในส่วนของแรนเจอร์ยังไม่สามารถยิงใน ยิงในส่วนของยูฟ่าได้ คือมันมีผลแหละครับ แล้ววันนี้ในส่วนของเซนเตอร์เดวิดเนี่ยครับเป็นไม่ใช่เป็นตัวหลักนะ เป็นเซนเตอร์ตัวสำรองนะครับ เหมือนเป็นดาวรุ่งมั้ง ผมจำไม่ผิด ผมขอย้ำอีกครั้ง ก็ไม่ดาวรุ่งนะครับ เป็นแต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ลงแม้แต่ในส่วนของลีกสกอตพรีเมียร์ชิพก็ยังไม่ค่อยได้ลงได้ลงไปแค่ 2 ครั้ง ผมว่าโอกาสลงน้อยความเก่าอาจจะยังสู้ตัวเก่าๆ อย่างที่โดนแดงไปไม่ได้นะครับ ก็คือเจมส์แซนนะครับ โดนแดงไปแล้วก็ ตัวอื่นๆ ผมก็ยังไม่เห็นว่าจะได้ลงเล่นในส่วนของ มีบทบาทสำคัญต่อผลต่อทีมนอกจากตัวนี้นะแม็กลุงลินโอ้โหชื่ออ่านยาก ชื่อมันแปลกๆครับลีกเนี่ย ก็วันนี้ผมทำไมวันนี้ผมทัศนคติคู่แรกผมให้เป็นในส่วนของลิเวอร์พูลนะ ด้วยผลที่ว่าเขาต้องชนะก่อนแมตช์นี้ เพื่อจะ ไปวัดกับในส่วนของ อีกทีมหนึ่งผมจำไม่ได้แป๊บนึงในส่วนของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมอีกแมตช์แล้วเขาจะเข้ารอบเป็นที่ 3 ถ้าเขายังจะเล่นถ้วยนี้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่เล่นแล้ว ผมว่าแมตช์นี้เขาก็ปล่อยได้ แต่ราคาต่อก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ถือว่า ไม่ธรรมดาถือว่าแพง ก็ส่วนตัวผมอยู่ลิเวอร์พูลนะ ผมว่าวันนี้ 3-0 เพราะว่าทีมอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมหรือนาโปลีก็ยิง 3 ลูก 4 ลูกมันเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนตัวก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ในแมตช์นี้ไม่ยากนะครับ ก็มาดูในส่วนของอีกคู่หนึ่งก็เป็นโหบิ๊กแมตช์เหมือนกันเนี่ยครับที่มีผลนะที่แบบถ้าสมมุติว่าบาร์ซ่าชนะอินเตอร์ได้ก่อนก็จะเป็นข้อได้เปรียบ เพราะว่าทั้ง 2 ทีมแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาด้วยกัน แล้วก็อีกทีมหนึ่งอย่างวิกตอเรียเพลเซนผมว่าไม่มีผลแล้วครับสายนี้วัดกันแค่ 2 ทีมนะครับ ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของอินเตอร์กับบาร์ซ่านะแย่งกันเข้าที่ 2 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นบาร์เซโลนาแหละ ทีมค่อนข้างครบกว่า แต่อินเตอร์ก็ประมาทไม่ได้กองกลางค่อนข้างแน่นแน่นจริงๆ อินเตอร์ปีนี้กองกลางมาดีมากนะครับ มาดูในส่วนของ แฮนดิแคปคู่นี้นะครับบาร์ซ่าต่อไหลจริง ๆ ด้วยนะครับ ต่อไหลครึ่งลูกนะ ถ้า head to head ตั้งแต่ปี 19 นะใน เล่นในบ้านบาร์ซ่าบาร์ซ่าชนะ 2-1 เล่นในบ้านอินเตอร์บาร์ซ่าก็ชนะ 2-1 ถือว่า ก็ยังดีอยู่นะ ก็ตอนนั้นแฮนดิแคป1ลูกนะ ก็ไม่ได้ไม่เสีย ก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาดูในส่วนของอินเตอร์ก่อน อินเตอร์ 2 แมตช์ที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปก็ไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่ก็ไปชนะวิกตอเรียเพลเซนนะ 2-0 วิกตอเรียเพลเซนไม่มีผลต่อครั้งนี้แล้วนะครับ มาดูในส่วนของบาร์เซโลนากันบ้าง บาร์เซโลนาก็แมตช์แรกก็ชนะวิกตอเรียเพลเซนไป 5-1 แมตช์ที่ 2 ก็ไปแพ้ ในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนะ 2-0 สกอร์พอๆกับในส่วนของอินเตอร์ที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกนะ แต่ว่าอินเตอร์แพ้ในบ้านแต่ บาร์ซ่าแพ้เกมเยือนนะครับ แตกต่างกันแค่ตรงนี้นะ ก็มาดูในสายในกลุ่มนะวันนี้ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับบาเยิร์นมิวนิกมันลอยลำไปแล้วชนะ2มี4แต้มไปแล้วมี6แต้มไปแล้วนะครับส่วนบาร์ซ่ากับอินเตอร์ก็ชนะทีมละ1ครั้งแพ้ทีมละ1ครั้งมันก็จะเป็นแบบงูกินหางนะแต่ถ้าผมเอาในที่นี้ความหมายของผมก็คือว่าถ้าชนะแมตช์แรกก่อนมันก็จะได้เปรียบค่อนข้างมากแล้วไปอุดในบ้านหรือไปเล่นเกมโต้ในบ้านก็ไม่ต้องวิเคราะห์มากไม่ว่าจะเป็น ถ้าชนะแมตช์นี้ก่อนนะมันจะส่งผลไปยังเกมในลีกด้วยนะเกมในลีกก็จะเล่นง่ายขึ้นไม่ต้องจัดตัวเอาตัวจริงลงแต่บางทีก็บาซ่าคือบาซ่าก็บางทีก็ยิงไม่ขาดก็เป็นเรื่องปกติ นะครับก็มาดูตัวผู้เล่นของในทีม บาร์เซโลนากับอินเตอร์ก่อนมัน ในส่วนของอินเตอร์นะอินเตอร์มาในแผน 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับ3เซนเตอร์แบ็กเป็นสโคเนีย อาเซบี้แล้วก็ บัสโตนี่นะฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ3ตัวนี้โดยเฉพาะ เอสบีนะครับฟอร์มดีมากในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาในส่วนของ3ขอไปครับ5กองกลางก็จะประกอบด้วยดูมฟลายบาเลล่านะ แอสแลนนี่แล้วก็เป็นชิคานูรูแล้วก็เป็นโกเซนนะส่วนกองหน้า2ตัวก็จะเป็นเอดินเชโก้คู่กับมาร์ติเนส ก็จะต้องบอกว่าเอดินเชโก้เล่นในยูฟ่าค่อนข้างดีนะมีคะแนนเฉลี่ยถึง 7.73 นะ แล้วก็ดูมฟลายนะเล่นก็ดีมากนะเฉลี่ยเกือบ7แต่โกกับกองหลังตัวนี้อาเซบี้กับโอนาน่าก็เล่นดีเหมือนกันแต่ในลีกส่วนตัวผมชอบในส่วนของเชิงกานูรูนะครับกับบาเลล่าเล่นดีมากจริงๆนะในลีก2ตัวนี้คือไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกลูกแทงลูก โอ้โหผมไปดูฟอร์มแล้วผมว่าแต่บางทีอ่ะโชคมันก็ไม่เป็นใจอย่างพวกเขาเหมือนกันบางที แทงไปหลุดเพื่อนก็ยิงไม่เข้าบางทีก็ปั่นชนเสาชนคานมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลนะแต่ผมชอบกองกลางชุดนี้ของในส่วนของอินเตอร์มิลานมากนะครับ แล้วก็มีสำรองอย่างโบโซวิชมั้งผมไม่ได้อ๋อโบโซวิชวันนี้ไม่ได้ลงนะครับเจ็บ ตัวนี้ก็เล่นดีอีกตัวหนึ่งนะผมก็ชอบตัวนี้มากเหมือนกัน แล้วก็ลูกากูเจ็บ แต่มาร์ติเนสวันนี้น่าจะเข็นลงได้นะครับมาร์ติเนสก็มีความเร็วนะแต่ว่า ไม่ค่อยแบบโฉบเฉี่ยวมากเท่าไหร่แต่อินเตอร์ผมชอบอินเตอร์ในส่วนของเล่นเกมรับนะอินเตอร์เล่นเกมรับค่อนข้างดีอินเตอร์เป็นบอลสวนที่แบบ คือกาบขวากับกาบซ้ายมันวิ่งสุดเติมสุดอะแต่มันยังเปิดไม่ค่อย เข้าเป้ามากเท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะว่า เขาไม่รู้นะผมคิดว่าอาจจะดักง่ายก็ได้เพราะว่าแบ็คมันตัวเล็กมันวิ่งเร็วแต่การคอร์สมันยังเป็นปัญหานะในส่วนของอินเตอร์มิลานนะมาดูบาร์ซ่ากันบ้างบาร์เซโลนามาในแผน 4-3-3 นะครับก็จะเป็นบาลเด้ คิเทนเซน กาเซีย แล้วก็อลอนโซผู้รักษาประตูจะเป็นสเตเกนนะ ผมคิดว่าคริสเตนเซ่นไม่น่าจะได้ลง น่าจะเป็นในส่วนของปิกเก้นะ แล้วก็แบ็คขวา แบ็คขวาผมไม่แน่ใจ แบ็คขวาผม แป๊บนึงนะ ผมขอ แบ็คขวาเดี๋ยวดู line up ตรงนี้น่าจะชัวร์กว่าเป็น โลบาโตนะครับ เป็นเซจี้โลบาโตนะ แล้วก็เป็นในส่วนของ 3 กองกลางก็ตัวนี้ไม่น่าจะได้ลงนะ เคเซ่น่าจะเป็นในส่วนของกาวี บุสเกตแล้วก็เปรดี้ ส่วน 3 กองหน้าใช้ชุดนี้ครับ ฟอร์มค่อนข้างดี ไม่ถึงกับว่าดีแบบ top top peak peak นะ ตอนนี้ฟอร์ม top top peak peak ผมให้แค่ 2 ตัวนะ เป็นเลวานกับเดมเบเล่ ผมว่าลาฟินยายังหาจุดยืน ในชุดนี้ยังไม่เจอ ทำไมผมถึงบอกว่ายังไม่เจอ เพราะว่าเหมือนเล่นไม่เข้ากับทีมอ่ะ เก่งจริงครับ เก่งยอมรับเลยครับ แต่จังหวะ cross จังหวะเปิดให้เพื่อน จังหวะกินตัวได้แล้ว cross บอลสวยๆ ยังไม่มีนะ ต่างจาก เดมเบเล่กับ เลวานอย่างนี้นะ แต่สำรองบาซ่าก็กองหน้าก็จะมีในส่วนของเมฟินเดปายอยู่นะ ฟอร์มก็ดีเหมือนกันครับ เจอทีมเล็กเล่นก็ลงเล่นสบายๆนะครับ ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะในโอ้เดปายเจ็บ แฟรงกี้ก็เจ็บ อาโรโจก็เจ็บโอ้ตัวเจ็บเยอะเบเยรินก็เจ็บ ตัวเจ็บเยอะครับบาร์เซโลนาแต่ผมว่าชุดนี้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็นชุดผสมนะระหว่างเด็กตัวเก่ากับตัว เลือดใหม่ในส่วนของบาร์เซโลนา ก็ทัศนคติคู่นี้ผมก็ให้ในส่วนของบาร์เซโลนานะ ก็เพราะว่าทำไมก็ผมว่าแมตช์แรกมันเอาก่อนมันได้เปรียบแล้วสถิติมันดีกว่าหมดอะโกเอยประตูการยิงเอยการแอสซิสต์เอย ทีมก็จัดมาเต็ม ก็ที่บาร์เซโลนาชนะในลีกแค่ 1 ลูกก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ที่ว่าแบบอาจจะมีการเก็บตัวก็ได้เพื่อมาเจอแมตช์นี้นะ มันอาจจะเป็น อีกเหตุผลหนึ่งนะที่เชียร์บาร์เซโลนาในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ให้ 2 ตัวนะครับ ก็คือลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนานะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถติดตามได้ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหรือว่าคิดว่าผมวิเคราะห์มั่วก็สวนได้ครับ ไม่ว่ากัน แต่ว่าขอคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเพื่อนๆสวนเพราะเหตุผลอะไร บางที เหตุผลเราอาจจะขัดแย้งกันก็ได้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ